ขณะเดียวกันเนี่ยภูมิธรรมวันนี้ก็เลยให้สัมภาษณ์บอกว่าเอมพินทองทาเขาทำธุรกิจดีอยู่แล้วล่ะเขาไม่น่าจะมาแต่ถ้ามีเสียงเชียร์เยอะๆก็มีความเป็นไปได้ที่จะไปทาบเอาผัวของพินทองทามาเป็นแคนดิเดตนายก กูว่าแล้ว เห็นไหมฉันว่าละฉันว่าละ ลูกเขยต้องมาตัวใดตัวหนึ่งต้องมาแน่ๆลูกเขยต้องมาและมีความเป็นไปได้ด้วยว่า เอามาทั้งสองเขยเลยเพราะว่าแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีเนี่ยมีสามคน แคนดิเดตนายกมีสามคน ตัวละครหล่อก็เอามาคนหนึ่ง คนที่สองก็เป็นลูกเขยคนที่สามก็เป็นลูกเขยจบเอามาสามคนไปเลยเอางี้สิดิฉันให้ความแนะนำในฐานะที่ ดิฉันให้คำแนะนำนะ แคนดิเดตนายกมีสามคน คนหนึ่งก็เป็นพ่อจมวยคนที่สองก็เป็นลูกเขยคนที่สามเป็นลูกเขยคนเล็ก เอาไปสามคนเลยแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีตระกูลชิน แคนดิเดตนายกรัฐมนตรีจ้ะล่าสุดภูมิธรรมเขาแย้มๆมาแล้วค่ะมีโอกาสถ้าเกิดเสียงเชียร์เยอะเสียงเชียร์ว่าสันกูเห็นพวกมึงก็กระพือปีกกันเองกระพือเข่ากันเองเพราะพวกมึงไม่มีที่พึ่งพวกมึงก็เลยจะไปฉกเอาลูกหลานเหลนโหลนเขาเนี่ยมาเป็นเนี่ยแคนดิเดตนายกมาเป็นหัวหน้าพรรคมาเป็นอะไรแทนยายแพทองธารเพราะว่ากะว่าพวกมึงจะล้างผลาญต่อไปเรื่อยๆและขณะเดียวกันอีพวกตระกูลนี้เนี่ยนะเออ มีคนบอกว่ายังไม่พออีกเหรอ มีคนบอกว่า ยังไม่พออีกเหรอ มีคนแซวบอกว่าหายากินก่อนครับเดี๋ยวจะไปมากกว่านี้ เออยาชนิดที่ฉันกินเป็นยาชนิดเดียวกันกับแม่แม่ของเธอกินนะสุกิต ชนิดเดียวกันแหละ ยาชนิดเดียวกันแม่มึงแม่ยังอยู่ไหมอ่ะ อายุประมาณนี้หน้าเหียกประมาณนี้แม่คงตุยไปแล้วอะเนาะเออยาที่ฉันกินอยู่เนี่ยหมอเดียวกันกับแม่มึงอ่ะ เออช่วงนี้ขี้เกียจไปหาหมอขอขอยืมยาแม่มึงมากินหน่อยสิโอเคนะสุกิตนะยาที่ดร.มัลลิกาแดกอยู่อ่ะเป็นยาชนิดเดียวกันที่แม่มึงแดกอ่ะ โอเคเนาะแหมเวลากูแตะตระกูลนี้นิดนึงอ่ะแหมทำเป็นดิ้นเล่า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 ยังกระไส้เดือนเจอเสียมแต่เด็ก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 ดิ้นจังเลยนะแหมรู้จักกันก็ไม่ได้รู้จักแหม รู้จักกูก็ไม่ได้รู้จักไม่เคยเห็นหน้าไม่เคยค่าตาเจอในเซเว่นเนี่ยเดินเฉียดกันหัวแม่ตีนกูยังไม่เหยียบเลยอีห่าเสือกมานั่งทำผ้าแซวดร.มัลลิกาเออกูรู้จักมึงเหรอมึงรู้จักกูเหรออีห่านี่ดร.มัลลิกาเว้ยไม่ใช่ไก่กาขี้หมาหมกแม้อีส้นตีนคนที่มึงเชียร์เนี่ยที่มึงดิ้นดิ้นดิ้นแล้วแล้วแล้วเป็นไส้เดือนเจอเสียมเนี่ยเขายังไม่รู้จักมึงเลยไม่เห็นเคยเห็นหัวมึงด้วยซ้ำไปนี่ดีเท่าไหร่ที่ดร.มัลลิกาจิกหัวมึงขึ้นมาด่าตรงเนี้ยกูเห็นหัวมึงแล้วนะจบนะคะเมื่อดร.มัลลิกาเห็นหัวแล้วจงจบเนาะโอเคจ้ะตามนั้นแหละ โอ๊ยปวดหัวกับไอ้พวกที่เวลานั่ง เวลากูนั่งพูดถึงไอ้ตระกูลนี้ทีไรอ่ะซึ่งมันเป็นตระกูลล้างตระกูลผลาญเป็นตระกูลที่สร้างคุณประโยชน์ให้ประเทศชาติหรือเปล่าก็ไม่ ก็ทำไมล่ะก็พ่อมันที่ติดคุกอยู่เนี่ยคดีคอร์รัปชันคดีโกงบ้านโกงเมือง นี่ยังไม่นับเลยนะคดียังไม่หมดเลยและอีตัวลูกเนี่ยก็จะเป็นคนต่อไปของนายกรัฐมนตรีที่ติดคุกด้วยเพราะอะไรตราบใดที่แก้กฎหมายยังไม่ได้รัฐธรรมนูญฉบับปีหกสิบเนี่ยอย่างไรก็ตามแต่คอร์รัปชันประเทศชาติติดคุกหมด ประเทศกูเนี่ยยังดีกว่าประเทศเวียดนามนะ แค่นี้นะติดคุกติดคุกปีสองปีฮะมึงไปดูเวียดนามสิตุลีบุยมึงไปดูประเทศจีนสิตุลีบุย มึงไปดูประเทศสิงคโปร์สิมึงไปดูที่ประเทศญี่ปุ่นสิตุลีบุยตุลีบุย ฉีดยาไปให้ฉันตายไปเถอะหมอ นี่เป็นคำขอของคนไข้ใช้วิธีการฉีดยาจากตุลีบุยค่ะตุยไปเลยค่ะ เพราะฉะนั้นการที่ได้อยู่ในคุกในคอยเนี่ยมันก็ดีแล้ว อยู่ในคุกในคอย อย่างหงอยเหงาเนี่ยมันก็ดีแล้วดีกว่าไปอยู่ที่ประเทศจีนมึงโดนเลยค่ะตุลีบุยตุลีบุยชักกระแดกกระแดกกระแดกเหมือนไก่โดนเชือดอ่ะ โอเคนะแหมเวลาดร.มัลลิกาเนี่ยเออพูดเล็กพูดกูกูดร.มัลลิกาไม่ได้ไปด่าเขาแต่ดร.มัลลิกาแค่พูดเรื่องจริง แล้วเรื่องจริงเนี่ยมันก็ไม่สามารถที่จะตอแหลได้ด้วยสิมึงเอาเรื่องจริงไปพูดให้มันเป็นเรื่องตอแหลมันได้ไหมล่ะมันไม่ได้ไง ฉันแค่เอาเรื่องจริงมาพูดในช่วงโชว์ของฉันแล้วเรื่องจริงเหล่านั้นฉันก็ตอแหลไม่ได้ทำไมล่ะไม่ได้แดกสตรอเบอรี่เข้าไปนี่จะได้สตรอเบอรี่ อ่ะ และที่เห็นอยู่บนหัวนี้คือลิปสติกอันนี้เบอร์หนึ่งเบอร์สองเบอร์สามเบอร์สี่เบอร์ห้าเบอร์หกจัดไปค่ะขายลิปสติกก่อนสปอนเซอร์ช่วงนี้นะคะเป็นมอลลี่เอสล็อกลิปปากนะคะ มอลลี่เอสล็อกลิป matte นะคะเป็นลิป matte ที่ล็อกสีปากจัดไปที่ตะกร้าข้างล่างนะคะจัดไปที่ตะกร้าข้างล่างนะคะถ้าเกิดใครเห็นแล้วนะคะตะกร้าข้างล่างปักหมุดอย่างไรวะโอเคนะคะปักหมุดแล้วยัง เออจัดไปเลยนะคะทุกคนปักหมุดปักหมุดไปที่ตะกร้าข้างล่างไปที่ตะกร้าข้างล่างนะคะไปที่ตะกร้าข้างล่างเลยค่ะ ปักหมุดไม่เป็นเนาะโอเคจัดไปเลยค่ะทุกคน และถ้าเกิดใครอยู่บ้านนี้นะคะอยู่ที่ตะกร้านะคะสามร้อยห้าสิบเก้าบาทต่อหนึ่งสีนะคะทุกคนสามร้อยห้าสิบเก้าบาทเนอะ สามร้อยห้าสิบเก้าบาทจ้ะ จัดไปเลยจ้าทุกคนที่รักลิปสติกดร.มัลลิกาค่ะสีสันสวยงามและสำคัญที่สุดนะคะเป็นลิปสติกที่มีฟิลเลอร์ฟิลเลอร์นี้มาจากสารสกัดดอก Arnica montana ดอก Arnica montana เป็นอดอกไม้ ที่เป็นสมุนไพรของฝรั่งเศสของพวกฝรั่งของพวกยุโรปนะคะแล้วก็ดอกนี้เนี่ยนะคะมันมาจากงานวิจัยของนักวิจัยนะคะท่านหนึ่งที่ทราบมาว่าไอตัวดอก Arnica montana ซึ่งเป็นสมุนไพรอย่างหนึ่งของฝรั่งเนี่ยนะคะเขาสกัดออกมาแล้วมันจะเป็นตัวที่มีนะคะฟิลเลอร์หรือมีน้ำเมือกเมือกอะนะคะซึ่งตัวนั้นน่ะนะคะมันจะช่วยทำให้ผิวเนี่ยมันเต่งตึงขึ้นแล้วมันจะเป็นลักษณะของการเหมือนเอาไปเติมฟิลเลอร์ในปากหรือเติมไขมันที่ปากหรือเติมไขมันที่หน้าเพราะฉะนั้นดอก Arnica montana นั้นเนี่ยดอกของมันเนี่ยลักษณะของมันเนี่ยรูปลักษณ์ของมันเนี่ยคล้ายๆกับดอกทานตะวันบ้านเราแต่ไม่ใช่แต่ขณะเดียวกันเนี่ยมันคล้ายๆกับดอกทานตะวันแต่ไม่ใช่ดอกทานตะวันแต่มันชื่อว่าดอก Arnica montana และดอก Arnica montana นั้นเนี่ยพอเราเอาตัวสกัดเนี่ยนะคะมาใช้ในลิปสติกของเรานะคะเอามาใช้ในลิปสติกของเราเวลามันออกมามันจึงทำให้ปากของเราเนี่ยดูอวบอิ่มเต่งตึงดูมีน้ำมีนวลมีเนื้อนะคะเพราะฉะนั้นปากเราก็จะดูไม่แห้งไม่สกไม่เศร้าไม่เหียกไม่เหี่ยวเพราะฉะนั้นอย่างไรก็ตามแต่ถ้าเกิดใครอยากจะได้ลิปสติกนะคะซึ่งดร.มัลลิกานะคะใช้ผลงานวิจัยของดอก Arnica montana มานะคะเป็นสารสกัดผสมผสานบวกกันกับ jojoba oil และบวกกันกับวิตามิน อี ทำให้ลิปสติกมอลลี่เอสของดร.มัลลิกานี้มอลลี่เอสนะคะมอลลี่เอสเอสมอลลี่เอสนะคะจึงทำให้ปากอวบอิ่มเหมือนเติมฟิลเลอร์โดยที่ปากจือจือเจอเจอแล้วก็ดูปากไม่แห้งไม่เหี่ยวไม่เหี่ยปากไม่บางจนเกินไปดูปากหนาขึ้นโดยที่ปากหมาไม่เกี่ยวแต่ปากมันจะดูหนาขึ้นดูอวบอิ่มจะทำให้เราเนี่ยเป็นคนปากสวยปากเป็นกระจับทำให้สามีของเราเนี่ยรักหลงเราอยู่ตลอดเวลาเพราะปากเป็นกระจับปากเป็นกระจับไปไหนจับยังไงโอเคนะคะจัดไปค่ะและทั้งหมดนะคะดร.มัลลิกามีทั้งหมดหกสีนะคะมีทั้งหมดหกสีนะคะนี่ค่ะมีทั้งหมดหกสีคุณพี่ขามันจะเป็นรูปลักษณ์แบบนี้นะคะนี่มันเป็นแบบนี้นะคะทุกคนมีหกสีค่ะทุกคนสีมันจะอยู่ข้างก้นนะคะทุกคนอาจัดไปเลยค่ะทุกคนเมื่อมีหกสีนะคะทุกคน เมื่อมีหกสีนะคะทุกคน นี่จัดไปค่ะสีเบอร์หนึ่งสีเบอร์สองสีเบอร์สามสีเบอร์สี่เบอร์สี่เป็นสีที่ดร.มัลลิกาชอบมากและนี่คือสีเบอร์สี่มันจะออกมาเป็นสีชมพู pinky สีเบอร์ห้าสีแดงเบอร์หกสีแดงแดงนะคะเบอร์หนึ่งจะเป็นสีนูดเบอร์สองจะเป็นสีพีชเบอร์สามจะเป็นสีชมพูอ่อนเบอร์สี่จะเป็นสีชมพูแก่เบอร์ห้าจะเป็นสีแดงเบอร์หกจะเป็นสีแดงแดงโอเคนะคะจัดไปเลยค่ะคุณแม่ลิปสติกเป็นสิ่งเดียวที่แม่บ้านอย่างเราสามารถมีได้หลายด้ามมีได้หลายดุ้นแต่ว่า แฟนหรือสามีเราควรจะมีแค่ด้ามเดียวไม่ควรจะมีเยอะเดี๋ยวจะกลายเป็นกากีโอเคนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยลิปสติกเป็นสิ่งที่เรามีเป็นร้อยก็ไม่มีใครด่าเราได้แม่ผัวเราก็ไม่ด่าด้วย จัดไปเลยค่ะคุณพี่ สวัสดีค่ะทุกคนขายลิปสติกก่อนนะ จัดไปค่ะทุกคนอ่ะลิปสติกนะคะสีตามนี้นะคะทุกคนสีออกตามนี้เลยฉันว่าสีเบอร์หนึ่งเป็นอย่างไรเดี๋ยวฉันจะเช็ดให้ดูนะทุกคน เดี๋ยวฉันจะเช็ดให้ดูเวลาเช็ดนะคะเราควรจะต้องใช้ remover นะคะ remover ดร.มัลลิกาสามร้อยห้าสิบเก้าบาทเธอดูนะคะเช็ดออกปื๊ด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 อย่างนี้แล้วก็เธอก็ถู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 แบบนี้ถูแบบนี้นะคะ ถูแบบนี้นะคะแล้วคอยดูนะคะ remover ดร.มัลลิกานะคะ พอถูถูถูแบบนี้นะคะเวลาคุณเช็ดไม่ว่าจะเป็นสิ่งสกปรกบนใบหน้าไม่ว่าเป็นแป้งเป็นลิปหรืออะไรก็ตามแต่ remover ดร.มัลลิกาหนึ่งกล่องสามร้อยห้าสิบเก้าบาทมันมีโปรโมชั่นซื้อสองแถมหนึ่งด้วย remover เช็ด เกลี้ยงค่ะ เกลี้ยงค่ะเกลี้ยงค่ะคุณพี่เห็นไหมคะเกลี้ยงค่ะแต่ขณะเดียวกันถ้าเกิดจะเช็ดที่ปากเห็นไหมคะออกหมดเลยเพราะฉะนั้นตัว remover ดร.มัลลิกานะคะมันดีมากค่ะทุกคนถ้าเกิดใครที่ทาแป้งทากันแดดผสมรองพื้นทากันแดดและใครก็ตามที่ไปเจอฝุ่นนะคะ พี เอ็ม ต่างๆตามที่ต่างๆรวมทั้งอะไรก็ตามแต่คุณพี่สามารถที่จะใช้ remover ตัวนี้นะคะ Micellar Hya Remover Gel ซึ่งจะเป็นตัวเนื้อเจลและเวลาเช็ดออกเนี่ยนะคะมันจะมีทั้งแตงกวา มีทั้งใบบัวบกนะคะมีทั้ง micellar แล้วก็มีทั้งไฮยาลูรอนอีกสิบหกชนิดไอตัวไฮยาลูรอนเนี่ยมันจะช่วยทำให้หน้าของเธอเนี่ยดูดีขึ้นดูเด็กลงและเวลาเช็ดเสร็จไม่ต้องล้างซ้ำก็ได้หรือจะล้างซ้ำน้ำเปล่าก็ได้เพราะฉะนั้นตัวนี้นะคะเลิศมากแล้วถ้าเกิดเช็ดที่ปากคอยดูนะคะ ถูไป เกลี้ยงค่ะ เกลี้ยงค่ะ เลิศสแมนแตนแอนแอนมากค่ะคุณพี่ขาตัวนี้ก็เลิศเพราะฉะนั้นยินดีนะคะถ้าเกิดใครจะซื้ออยู่ที่ตะกร้าเรียบร้อยแล้วค่ะอยู่ในตะกร้าคุณพี่ขาจิ้มตะกร้าเหลืองมุมซ้ายจอแล้วคุณพี่จะเจอ micellar ตัวนี้นะคะมันจะมีโปรโมชั่นอยู่ตะกร้าหนึ่งเขียนสองแถมหนึ่งแต่ถ้าเกิดจะซื้อหนึ่ง สามร้อยห้าสิบเก้าบาทค่ะปริมาณล่ะคะหนึ่งร้อยสี่สิบมิลลิลิตรขึ้นเครื่องไม่ได้นะคะเพราะปริมาณเกินหนึ่งร้อยมิลลิลิตรขึ้นเครื่องไม่ได้ขวดใหญ่ขวดยาวเพราะฉะนั้นจัดไปเลยค่ะ ใครที่ก็ตามแต่ที่เป็นคนแต่งหน้าทาแป้งทากันแดดอยู่เป็นประจำนะคะควรจะต้องใช้นะคะตัว remover เช็ดแล้วก็ถูออกนะคะตัวนี้เลิศมากค่ะตัวนี้พอเช็ดเสร็จยังไม่พอเท่านั้นมันจะ one stop service three in one ก็คือมันจะมีทั้งตัว Nourish นะคะคือคอยดูแลบำรุงผิวไปด้วยนะคะเมื่อหลังจากเช็ดแล้วอันที่สองมัน cleanser ไปด้วยอันที่สามมันเป็นนะคะ remove เครื่องสำอางออกไปด้วยเพราะฉะนั้นตัวนี้เลิศมาก one stop service กล่องเดียวขวดเดียวนี้นะคะใช้แบบว่าบริการประทับจิตประทับใจ one stop เลย ใครอยากจะได้ตัว remover เนาะ remover นะคะอยู่ในตะกร้าที่ ที่เก้าค่ะ remover อยู่ตะกร้าเก้านะคะโอเคตัวนี้ค่ะอยู่ที่ตะกร้าเก้าผู้ชายควรใช้ผู้หญิงควรใช้แล้วมันจะทำให้รูขุมขนเล็กลงด้วยตัวนี้เป็น remover gel นะคะทุกคนนะคะเช็ดเครื่องสำอางออกเช็ดล้างเครื่องสำอางออกอ่ะต่อไปดร.มัลลิกาจะนะคะ test ลิปสติกให้คุณนะคะไล่ตั้งแต่สี เบอร์ หนึ่ง สอง สาม สี่นะคะเบอร์สี่ อันนี้สีเบอร์หนึ่งคอยดูสีเบอร์หนึ่งตาที่ปากนะคะมันจะเป็นอย่างไร คุณขาคุณแค่ปื้ดไปปากเดียวสองปากมันเต็มปากเลยค่ะเห็นไหมคะปากจะสวยขึ้นมาเลย เห็นไหมคะ ปื้ดเดียวปากสวยขึ้นมาเลยทุกคน
ครับ
อยู่แถวนี้แหละ แก๊ปลูก แก๊ปแก๊ป ห้องขวาห้องขวาปีกขวาปีกขวา แก๊ปลูก อันนี้คือสีเบอร์หนึ่งนะคะใครชอบเบอร์หนึ่งนะคะเข้าไปเลยค่ะจิ้มที่ตะกร้าค่ะนะคะจิ้มที่ตะกร้าได้เลยค่ะลิปสติกนะคะรูปลักษณ์มันจะเป็นแบบนี้นะคะทุกคนนะคะรูปลักษณ์มันจะเป็นแบบนี้นะคะรูปลักษณ์นะคะจิ้มที่เบอร์หนึ่งค่ะจิ้มที่สีเบอร์หนึ่งนะคะรูปลักษณ์มันจะเป็นแบบนี้นะคะทุกคนนะคะรูปลักษณ์มันลิปสติกดร.มัลลิกานะคะมันจะเป็นแบบนี้นะคะทุกคน ปิดซะหมุนปิดซะรูปลักษณ์มันจะเป็นแบบนี้นะคะแล้วก็สีสวยนะคะทุกคนโอเคนะคะโอเคนะคะจิ้มที่เบอร์หนึ่งค่ะใครอยากได้เบอร์หนึ่งจะเป็นสีนูดนะคะ ต่อไปค่ะดร.มัลลิกาต้องทา คือสีมันจะติดทนนานเกินแปดชั่วโมงนะคะทุกคนเพราะฉะนั้นต้องใช้รีมูเวอร์เช็ดออกถ้าเกิดคุณจะเปลี่ยนสี ต่อไปสีเบอร์สองค่ะ เบอร์สองสีนี้นะคะ เบอร์สองนะคะ เบอร์สองก็สวย เบอร์สองจะออกสีพีชนะคะ สีพีชค่ะสีชมพูอ่อมๆค่ะเป็นสีพีชนะคะทุกคนเบอร์สองสีพีชจิ้มที่ตะกร้าค่ะใครอยากได้เบอร์สองสีพีชจิ้มที่ตะกร้าเลยแม่ เบอร์สองสีพีชจิ้มที่ตะกร้านะคะ เบอร์สองสีพีชจิ้มที่ตะกร้าเลยนะจ๊ะทุกคนจิ้มที่ตะกร้าเลยนะจ๊ะต่อไปเบอร์สามจ้ะ ต่อไปดร.มัลลิกาจะ test เบอร์สามให้นะคะอันนี้เบอร์สองนะคะใครอยากได้เบอร์สองยกมือขึ้นเบอร์สองยกมือขึ้นเบอร์สองยกมือขึ้นใครอยากได้เบอร์สองใครว่าเบอร์สองสวยยกมือขึ้นใครบอกว่าเบอร์สองสวยยกมือขึ้นค่ะใครใครบอกว่าเบอร์สองสวยกดสองใครบอกว่าเบอร์หนึ่งสวยกดหนึ่งเลยค่ะ เช็ดออก พอเช็ดออกเสร็จนะคะต่อไปมาดูเบอร์สาม ต่อไปเบอร์สามนะคะแม่เบอร์สองกับเบอร์สามอันนี้เบอร์หนึ่งเบอร์สองอันนี้เบอร์สามเห็นไหมคะสีมันจะต่างกันเห็นไหมคะหนึ่งสองสามหนึ่งสองสามเอาต่อไปเบอร์สาม เบอร์สามนะคะ นี่คือเบอร์สามค่ะ คุณคุณเห็นไหมคะว่า ปากของเราเนี่ย มันจะเหมือนเติมเต็มร่องปากโดยที่ปากจะไม่แห้ง นะคะปากจะสวยปากจะเป็นกระจับปากจะจือ นะคะปากจะมีน้ำมีนวล ทุกคนเข้าใจไหมคะคือการทาลิปลิปสติกของดร.มัลลิกาจะช่วยทำให้ปากคุณเนี่ยดูอวบอิ่มนะคะดูมีฟิลเลอร์ดูอวบอิ่มปากฉ่ำแล้วก็ติดทนนานแปดชั่วโมงค่ะ ติดทนนานแปดชั่วโมงค่ะคุณพี่ขาทาแล้วไม่ต้องเติมไม่ว่าคุณจะกินข้าวกินบะหมี่กินก๋วยเตี๋ยวหรือว่ากินขนมจีนขนมเส้นหรือว่าจิบอะไรก็ตามแต่ชาฟากาแฟปากคุณก็ยังมี stain สีอยู่ค่ะข้ามไปประมาณแปดชั่วโมงค่อยเติมก็ได้ค่ะโอเคจัดไปนะคะทุกคนตัวนี้นะคะเบอร์สามใครบอกว่าเบอร์สามสวยกดเบอร์สามค่ะ นี่คือเบอร์สาม ใครบอกว่าเบอร์สามสวยกดเบอร์สาม เบอร์สามสวยไหม คุณพี่เบอร์สามสวยไหมถ้าบอกว่าเบอร์สามสวยกดเบอร์สามเบอร์สามเนี่ยมันจะมีความเป็นลูกคุณหนูคุณใจคือเบอร์หนึ่งเนี่ยมันจะมีความเป็นสายฝอเหมือนมีผัวฝรั่ง เออมันจะดูแซ่บๆเหมือนมีผัวฝรั่งดูแบบไม่ตั้งใจสวยแต่สวย เบอร์สองเนี่ยมันจะเป็นสีแบบว่านะคะสีพีชมันจะเป็นสีเหมือนแบบว่าแบบลูกคุณหนูบ้านรวยที่แบบ ยังเรียนหนังสืออยู่เหมือนยังไม่ได้จบมัธยมปลายแล้วก็เหมือนยังแบบปากสวยๆสีพีชพีชเหมือนแบบคุณพ่อคุณแม่ห่วงมากแต่ว่าขณะเดียวกันยังมีแฟนไม่ได้ประมาณอย่างนั้นนะเบอร์สองส่วนเบอร์สามคือสีนี้สีนี้ก็คือจะมีความเป็นลูกคุณหนูบ้านรวยแต่ว่ามีแฟนแล้วแต่ยังเสียตัวไม่ได้ประมาณนี้เบอร์สาม เป็นลูกคุณหนูบ้านรวยดูดีมีสกุลนะคะแล้วก็เอากระเป๋า Hermès ของคุณแม่เนี่ยไปใช้แล้วก็โดนคุณแม่ด่านิดหน่อยแต่ขณะเดียวกันเนี่ยก็มีคนมาชอบแหละแต่ว่ายังเสียตัวไม่ได้อ่ะเบอร์สามจะประมาณนั้นเหมือนแบบเวลาเราทาสีเบอร์สามแล้วเนี่ย ภาพที่คนมองเราอ่ะจะเหมือนแบบเหมือนเราเป็นผู้ดีลูกคุณหนูบ้านรวยแล้วก็แบบเหมือนเอาเสื้อผ้าแม่มาใช้แล้วแม่ก็เป็นไฮโซสมัยก่อนแล้วก็แบบเหมือนตัวเองมีแฟนแหละหน้าตาสวยมีคนมาจีบแต่ว่ายังเสียตัวไม่ได้ยังกระมิดกระเมียนอยู่ประมาณอย่างนี้อันนี้คือสีเบอร์สามอ่านะเช็ดออกนะ สีเบอร์สามจบต่อไปสีเบอร์สี่ สีเบอร์สี่นะคะเวลาทาแล้วนะคะ การทาลิปสติกเนี่ยมันไม่ใช่ทาเพื่อให้เรามองตัวเองเท่านั้นนะคะการทาลิปสติกเนี่ยนะคะสีสันมันจะเกิดขึ้นเนี่ยเราทาเพื่อให้คนอื่นมองเรา ใช่หรือไม่ใช่ การทาลิปสติกคือเราทาเพื่อให้สังคมมองเราทาเพื่อให้คนอื่นมองเราทาเพื่อให้ผัวมองเราทาเพื่อให้แฟนมองเรา ถ้าเกิดเราเนี่ยจะมองหน้าตัวเองในกระจกอะเราไม่ต้องทาก็ได้ ถูกไหมคะอยู่บ้านก็ไม่ต้องทาลิปสติกก็ได้แต่ดร.มัลลิกาเป็นคนที่อยู่บ้านแล้วทาลิปสติกเบอร์สี่ค่ะทำไมล่ะ ผัวรักผัวหลงผัวรักผัวหลงผัวรักผัวหลงผัวรักกูหลงกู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  ลิปสติกเบอร์สี่ค่ะเบอร์สี่เป็นยังไงคะทุกคนเบอร์สี่จะเป็นสีแบบนี้นะคะคอยดูนะคะ เบอร์สี่เป็นสีชมพูกลีบบัว เบอร์สี่จะเป็นสีชมพูกลีบบัวนะคะเบอร์สี่นะคะเบอร์สี่มันจะต่างจากเบอร์สาม step หนึ่งนะคะมันจะเข้มกว่าเห็นไหมคะอันนี้เบอร์สามนี่เบอร์สี่อันนี้เบอร์สามอันนี้เบอร์สี่เบอร์สี่จะเป็นสีชมพูกลีบบัวนะคะสีชมพูกลีบบัวคือเป็นเหมือนแบบ มาดามบ้านรวย เป็นมาดามบ้านรวยแล้วก็หิ้วกระเป๋า Hermès ถึงแม้กระเป๋านั้นจะเป็นถุงย่ามแต่คนก็มองเห็นเป็น Hermès อยู่ดี Hermès ใบละสามแสนแปดแล้วก็แบบใช้สามสิบห้านิ้วใช้ใช้สามสิบนิ้วแล้วก็ใช้สี่สิบนิ้วไม่ได้มันใหญ่ไปใช้สามสิบห้านิ้ว Hermès แล้วก็บางทีก็เปลี่ยนเป็นกระเป๋า Kelly Kelly ใบละสี่แสนสองซึ่งเวลาหิ้วกระเป๋าออกไปนะคะคือแบบเบอร์สี่สวยมากคือจะเป็นเหมือนมาดามบ้านรวยไปเก็บค่าหวยตามแผงแล้วก็ไปเก็บค่าเช่าในพื้นที่ถนนเยาวราช